วันวาเลนไทน์ไม่ไปทำอะไรเหรอจื้อ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ง่วง นอน
ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีมีแต่พัดลม
<laughs> ไปไหนมาดิมาดิก่อน
ไม่ไป
ไม่มีแฟนเหรอวาเลนไทน์เนี่ย
ไม่มี
ถ้าเราไม่มีแฟนเราต้องทำอะไรอ่ะต้องเล่น Blox Fruits ใช่ไหม
นอน นอนไม่เล่นนอนเลย
นอนอะไร
นอน
ได้
หลับละ
เรียบร้อยเห็นไหมทุกคนหลับเรียบร้อย bye bye ฝันดีทุกคนจบเพียงเท่านี้
ชอบ ไป
bye bye
เออ
โอ้โอ้โอ้ คนดูเขาเปิดผมก่อนดิเอ้ยใจเย็น ทำไมเล่นจริงจังจังอ่ะ
อ้าว ก็นึกว่าเล่นเฉยๆไง
ได้ จะจัดให้ ไม่ไงเจอผม กดประตู แง้วไงกีตาร์เหรอ อะไรครับอะไรครับติดไฟอะดิติดไฟอะดิ ตูม ไปค่าหัวผม30 ล้านผมต้องไปเปลี่ยนค่าหัวก่อนปะเนี่ย
เออเล่นเล่นไปเถอะ
แวว ช่วยด้วยอย่าโอ้ยผมรอดวะ จ้าเอ๋ โอ้โหนี่นะเขาขึ้นไปก่อน ตุ๊บได้แล้ว เย่
เออตาย
หูกว่าจะจับได้ได้เวลา แดกเลิฟฟุต ยำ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  มาเลยจื้อ รู้จักโบอาแฮนค็อกเปล่าหมา
เอาต่ออีกเหรอไม่เบื่อเหรอ
คิวปิดโซน โอ้โอ้โดนยิง <laughs> กำลังปล่อยคิวปิดโซนเลย ไอ้ผมขี่นกได้ด้วยนี่ นี่แน่ ตกหลุมรักฉันซะ ผมโซได้ไหมผมโซไม่ได้อ่ะโอ้ ไม่ my best friend ไอ้จื้อกูกำลังสู้กับตัวเองอ่ะ
จริงปะเนี่ย
<laughs> my best friend เนี่ย
โคตรปั่นเลยถ้างั้น
เนี่ย my best friend
เออกูสู้ตัวเองอย่างนี้ด้วย
<laughs> my best friend อย่า ผมแค่โยน skill มั่วๆผมจะตาย ไม่ โดฟามิงโกช่วยฉันด้วย my best friend เดี๋ยวทำไม my best friend มาอยู่ข้างบนผม เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปไหนแล้ว ดึง คุณกัน ไม่รู้ซะแล้ว คำสาปที่บิดเบี้ยวสุดอะคือความรัก ความรักมันบิดเบี้ยวจื้อ แล้วถึงยังไม่มีแฟนกันไง นี่ไง
อ้อตาย
นี่แหละคือพลังแห่งความรักล่อลวงผู้หญิงอะไรกันรักบริสุทธิ์ต่างหาก นี่จื้อริกะ love ยูตะบีม
จริง
ฟิว <laughs> มาผมจะเล่นผลเลิฟนี่แหละ เฮ้ยผมเรียก best friend มาเป็นชื่อ big head อีกแล้วอ่ะ ผมจะให้ชื่อ big head สู้กับชื่อ big head โอ้ยผมเกือบแล้วผมเกือบแล้วผมเกือบแล้ว โอ้ my best friend รับกระสุนแทนฉันเหรอ ดึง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  My best friend เฮ้ยเบคอนว่ะ นี่มันเบคอน jaylony อย่า Love Cupid Zone โอ้โหหนีหนีหนีพามิโก้พาผมไม่หนีไม่ทันแน่นอนผมต้องลง แล้วผมก็ขึ้นไปต่อย Heart Shot มาผมใช้ Heart Shot Heart Shot ไม่โดนผมไม่น่าพูดชื่อท่าเลย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ ผมยังไหวอยู่ Cupid Zone นี่ระดับโอเด้งติดไฟของผม พร้อมกับ แมว ตีดขึ้นไปเลย ว้าว ผลเลิฟเป็นคนเอาเรื่องอ่ะจื้อ ไปไหนครับจื้อ big head เฮ้ยผมหลุดอีกแล้วอ๋อมันโดน damage ไม่ได้ใช่ไหม My best friend มาเลยขึ้นมา ว้าว ปึ๊บ โอ้เมื่อกี้ผมกลับหลังทัน แล้วผมก็หมุน หมุน ผมยังรอดอยู่ไม่ อุ้ย best friend ผม แบบผมเห็นนะจื้อแบบโดนแบบ best friend ผมบ่อยมากโอ้ยทำไมไม่เข้าขัดอ่ะทำไมไม่ดูขัดจื้อใช้เคล็ดลับอะไร จื้อใช้เคล็ดลับอะไรเมื่อกี้ทำไมไม่ถูกขัดอ่ะ
อ้อตาย ไม่รู้
กีตาร์ติดไฟนะเว้ย แบบมันจะสแปมโหดไปไหนวะผลเนี่ย แต่ถ้าเกิดถูกจับทางได้ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้เลยนะ แต่ตอนนี้คุณยังจื้อยังจับทางผลเลิฟผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะผลมันสามารถเล่นกลางอากาศได้ด้วยยิงก็ง่าย ทีนี้ก็สแปมมันเลย นี่ไงเพื่อนฉันมาช่วยเลย ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่
อ้อ
เย่ เฮ้ยมันตายแล้วมีเศษความรักติดด้วยเห็นไหมทุกคน คุณจื้อตกหลุมรักผมแล้ว
ไม่ผมเกลียดเกมนี้
<laughs> มา คุณจื้อไม่ได้ผลประตูหน่อยเหรอ
ผมเล่นไม่เป็น
ได้ อย่า ปึ๊บ เฮ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ยผมคิดว่าไอตัวเล็กๆนั่นคือเพื่อนคือจื้อเว้ยแต่ที่ไหนมันคือเพื่อนผมผมไม่รู้เรื่องเว้ยเมื่อกี้ยังปั่นอะ เมื่อกี้ผมไปเลงตัวนั้นเฉยเลยอะ เฮ้ยใครเขาแตกเขาแตกแล้วไม่เขายังไม่แตก Love Shot ไม่จะไม่ใช่ Love Shot นั่น best friend ตรก นี่ต่างหาก ปุ๊บ ยังทันอยู่ผมยังทันอยู่ อะโอ โอโอ โอโอ โอโอเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แรงมากๆ ไปละ ขึ้นนกฟลามิงโก้ โหนกฟลามิงโก้ช่วยผมเยอะมากเลย โอ้โอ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 ยะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เขาไม่โดนขัดนะน่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะมันจะต้องมีเคล็ดลับอะไรแน่เลย เคล็ดลับความอร่อย
โอ้เลือดเต็มอีกอะ
ใช่เหรอเรื่องผมเต็มอีกแล้วเหรอ เออว่ะ อย่า ทำอะไรผมเลยโอ้โหไม่น่าพุ่งเข้ามาเลย ผมยังได้อยู่ ผมยังไหวอยู่ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ดึง โอ้โอ โอ้โอฮิวมาแล้ว อย่าเป็นคนฮิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมังกาซอ เฮ้ย ผมคิดว่าพุ่งไปแล้วซะอีกโอ้
โอ้ใส่สุดมาก
อย่าเป็นคนฮิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมังกาซอรู้จักไหมชื่อฮิวมังกาซอ
ไม่รู้จักไม่รู้อะไรขนาดนั้นไม่อยากเล่นแล้วให้ผมไปนอนเดี๋ยวผมอยากนอน
Hard shot ดึงดังดึงดัง ทุบ best friend ออกมาเลยผมจะต้องเลิกสแปมแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตคนจื้อเขาไม่งั้นผมอาจจะแพ้เอง หมาจื้อไม่มีแล้วความรัก เป็นการต่อสู้แย่งชิงเท่านั้น ผู้ชนะคือผู้อยู่รอด มาเน่ best friend โอ้โอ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 ว้าว พอแล้วความรักอะไร
อ้าว
พอพอพอ ผมหวนคืนสู่สัตว์ป่า
เอาไม่รักแล้วเหรอ
ไม่รักแล้วรักอะไรผมหวนคืนสู่สัตว์ป่าแล้ว
โอ้ ไปนอนดีกว่าเชื่อผม
มา การที่เราไม่มีแฟนเราก็จะต้องกลายพันธุ์กลายเป็นแมมมอธ ว้าว นี่แหละคือเซตที่ผมเก่งที่สุด มานี่เลย โอ้โดนสตันทำไงดีทุกคน นี่เลยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเรื่องแมมมอธบวกกับอ้าวเขาเปิดเผ่ามนุษย์ <laughs> ผมจะเปิดเผ่าไม่ได้ แต่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าทำไมแมมมอสถึงจะเป็นผลที่เก่งที่สุด ถ้าเกิดคู่กับเผ่าสกาย แมมมอสมันเฟี้ยวมากๆเฟี้ยวจนน่าเกลียด มันไม่ได้เฟี้ยวแต่มันน่าเกลียดมากๆอ่ะ แต่จริงผมอาจจะล่วงแต่ก็ไม่ ผมยังไหวอยู่ ดูสิครับ เริ่มอยู่แค่ 8,000 เองทุกคน แต่เขาเผ่ามนุษย์นะถ้าเกิดเขายังตีผมไปเรื่อยๆอย่างนี้ผมเจ็บกว่าแน่นอน วับแมววับแมววับ ผมยังไหวอยู่ โอ้กระเด็นเลย no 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 อย่าทำอะไรผมไม่นะไม่ เย้ยตาย หนี วู้แปลงร่างได้แล้วทุกคน อู้ดีนะผมกระโดดขึ้นมาก่อนแต่ก็ยังโดนอยู่ เจ็บมากเจ็บมากตอนนี้ผมเจ็บมากเจ็บเองเลย แมวกระโดด โอ้โอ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  คือถ้าเกิดเขายังปล่อยแบบ time แบบว่า ตัวแบบช่วงเวลาให้ผมพักเบรกอะไรเงี้ย เรื่องผมจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนเต็ม ถ้าเกิดเขายังตอนนั้นอยู่ผมคิดว่าผมน่าจะชนะอยู่นะ เพราะเขาก็จะค่อยๆหมดไป โอ้โหผมลืมไหมเนี่ย ดาบเขาไม่ได้บอกว่าไม่ถูกขัดอย่างนี้แย่ผมละ ถือเป็นการที่ลำบากมากเพราะ Angel ผมที่แบบเอามาอย่างนี้เพราะกับเอามากันขัดล้วนๆเลยอะ ผมยังไหวอยู่ทุกคน จ้า เฮ้ยโดดหนีเมื่อกี้ผมเห็น โคตรขี้โกงผลส้นตีนเลยเนี่ย ทุกคนเห็นไหมโคตรโกงพอแล้วใช่ไหมจื้อไม่มีแล้วความรัก
ก็ตายเลย
มีแต่กลายพันธุ์เป็นแมมมอส
ผม skill ไม่โดนอ่ะถ้าโดนบ่อยกว่านี้น่าจะตายไปละ
ใช่ไหมมันโดนอะแต่แบบผมโดดสูงไงประเด็นอะ โคตรเอา
เล่นสายดาบไม่ได้ไงไม่อยากเล่นแล้ว ไม่น่ามาฝึกเล่นสายดาบเลยกลับมาเล่นโมจิเหมือนเดิมเลย
<laughs> จริงไม่ได้สายผลเธอสายผลบวกกับซองกริบโหด
ไม่เอาไม่อยากเล่นดาบแล้ว
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้เนาะ สำหรับวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีแฟนกันนะส่วนผมก็คงไม่มีต่อไปเฮ้ยอย่า
มากิงกี้อะมึงอะ มีบอกิงกี้อะมึงอะ
<laughs> ใช่ไม่บอลกิกิอย่าเป็นคนฮิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมากระซอทุกคน โอ้ยไม่โดนไปละบ๊ายบาย